สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดารินมาอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่า Jumbo Seafood นี่ ที่นี่เขามีเมนูเด็ดที่เป็นปูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะ ถ้าหากว่าปูมาแล้วจะโชว์ให้ดูค่ะ ตอนนี้อาหารเริ่มมาแล้วค่ะ ดูสิคะ มีอันนี้เป็นยำเล็กๆนะ เป็นเป็ดกับแตงกวา อร่อยดี แล้วก็มีข้าวผัด กุ้งนะคะ อันนี้เป็นหมี่มาเลเซียค่ะ น่าทานเชียว แล้วก็มี กุ้งทอดโรยด้วย กระเทียมนะ น่ากินมากๆ แต่เมนูเด็ด ที่เป็นปูยังไม่มา ฉะนั้นเดี๋ยวรอก่อนนะคะ จะชิมหมี่มาเลเซียให้ดูว่ามันอร่อยไหมนะ ชิมแล้วนะ อร่อยมากค่ะ เนี่ยมันมีหอยเชลล์ใหญ่ๆด้วย น่าทานมาก เดี๋ยวจะชิมนะโอ้มันจะเผ็ดๆนิดๆนะคะ หวานๆเผ็ดๆ หอยสดมากเลย อร่อยมาก นี่มาอีกอย่างแล้วค่ะ ผัดผัก มีผัดผักมาแกล้มสักนิดนึงนะ น่าทาน เดี๋ยวทานกับข้าวผัดได้ด้วย โอ้โห ตอนนี้ปูมาแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย มาพร้อมกับ นี่ มันโถทอดละมั้ง ทานด้วยกันนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นปูจากศรีลังกา น่าทาน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ปูมาแล้วในกล้ามใหญ่มาก จะชิมให้ดูนะว่าอร่อยแค่ไหน หวานอร่อยมากเลย นี่เขาบอกว่าเป็นปูผัดพริกนะ ซึ่งอร่อยมากๆ ก็เป็นปูที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ เมนูนี้เด็ดที่สุดของร้านนี้เลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าสนใจก็ลองมาแวะทานกันที่สิงคโปร์นะ ถ้าแวะมาที่ประเทศนี้นะคะ ตอนนี้ขอตัวไปทานก่อนนะ อร่อยจริงๆอ่ะ บ๊ายบาย